สวัสดีค่ะพวกเรามาจากร้านแว่นตา GG Glasses ค่ะ
พวกเรามาจากร้านแว่นตา GG Glasses ค่ะ ฟ้าค่ะ
พลอยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูการเดินทาง
คนเราอยากจะบอกว่าตอนนี้เรามีสาขาใหม่แล้ว
สาขาใหม่ ก็คือ
นี่ ด้านหลังเรานั่นเองนะคะ
ใช
สว่ยมากทุกคน
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการเดินทางนะคะ
เดินทางใช่ค่ะ
ทั้งรถยนต์แล้วก็ BTS ด้วยนะคะว่า
PS ด้วยใช่ค่ะ
จะเดินทางกันยังไงนะคะ
ใช่
ไปกันเลย วิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS
อุดมสุข
เมื่อลูกค้าเดินทางมาถึงสถานี BTS อุดมสุขเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเดินออกที่ประตูหมายเลข 3 เพื่อไปเจอกับตลาดวันอุดมสุขได้เลยค่ะ
ต่อจากนั้นลูกค้าสามารถเดินทางด้วยรถวินมอเตอร์ไซค์หรือแท็กซี่ และสามารถแจ้งกับคนขับรถว่าไปโครงการ for you park ค่ะ
จุดสังเกตง่ายๆ เลยโรงเรียนนานาชาติเบิร์กลีย์ไปค่ะ
วิธีการเดินทางด้วยรถยนต์
จุดสังเกตที่ 1 Market Village สุวรรณภูมิ หลังจากนั้นขับตรงมาเรื่อยๆ ลูกค้าจะพบกับจุดสังเกตที่ 2 นั่นก็คือห้างเมกะบางนาค่ะ จุดสังเกตที่ 3 จะอยู่ทางขวามือ เป็นห้างเซ็นทรัลบางนา
จุดสังเกตที่ 4 ไบเทคบางนา ให้ลูกค้าทำการยูเทิร์นตรงแยกบางนา หลังจากนั้นให้ทำการชิดซ้าย และจะเจอจุดสังเกตสุดท้ายเป็นโรงเรียนนานาชาติเบิร์กลีย์ค่ะ ทำการขับตรงมาอีกประมาณ 800 เมตร จะเจอกับโครงการ for you park เย้ ถึงแล้วค่ะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะกับการเดินทางในวันนี้นะคะ
เดินทาง ใช
ก็คือไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครนะคะที่จะมาที่ทางหน้าร้านสาขาใหม่เรานะคะ
่ ใช
ก็
่
สามารถสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้นะคะ จากเพจ Facebook ร้าน GG Glasses นะคะ หรือว่าเป็นช่องทางไลน์ก็ได้เนาะน้องพลอย
ใช
แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือโทรศัพท์มาได้นะคะ
่ โทรได้
จะมีทีมงานคอยให้บริการตลอดเลยนะคะฟ้ากับน้องพลอยก็ขอตัวไปกันก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราออกกันมาเรื่อยๆนะคะก็ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ได้เลย
วันนี้ฟ้ากับน้องพลอยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งจบ เพราะคุณเกิดมา
มีดวงตาเพียง
มีดวงตาเพียงคู่เดียว บ๊ายบาย
จีจีการเสร็จ